สวัสดีครับ อาทิตย์นี้นะครับก็เป็นกิจกรรมจับแมลงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กิจกรรมจับแมลงนะครับ ก็จะมีในส่วนของ กิจกรรมนะครับ รับอ่าตาข่ายบนแมลงแล้วก็ผลไม้แมลงนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ ล็อกอินแล้วก็เข้าไปร่วมเล่นนะครับ ก็ได้รับ พวก ตาข่ายนะครับ บอลแมลงแล้วก็ผลไม้แมลงนะครับ ก็มีล็อกอินต่อเนื่องนะครับนี่ แล้วก็เข้าร่วมนะครับ ก็เข้าร่วมเป็นรอบนะครับ จับกี่ครั้งก็ นับตามจำนวนรอบนะครับ และก็มีกิจกรรมนะครับ เทศกาลไหว้ พระจันทร์นะครับ ก็ล็อกอินครบสามวันนะครับ ก็จะได้รับ ตราไหว้พระจันทร์นะครับ กดรับไปเลยนะครับ ก็ รับแล้วนะครับ ก็มาแลกตรงนี้ได้ครับ นี่ก็จะได้ในส่วนของขนมไหว้พระจันทร์นะครับ ก็สุ่มเพชรที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด สองแปดแปด สามแปดแปด หนึ่งแปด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  แล้วก็ หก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  นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็แลกเลยครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันครับ มาลุ้นกันครับว่าเราจะได้เพชรเท่าไหร่นะครับ โอ้โห อย่างเกลือนะครับ ก็ กิจกรรมจับแมลงนะครับ ก็อยู่ที่ โหมดจำกัดเวลานะครับ ก็จะเล่นในส่วนของ สิบ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็เป็นเวลา หก ชั่วโมงนะครับ ก็เข้ามานะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีแมลงนะครับ นี่ ก็เดินเข้าไปหาแมลงนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมีแมลงเป็นจำนวนเยอะนะครับ ก็แนะนำว่าให้ยิงแถว ต่อทองนะครับ ถ้าอยากได้แต้มเยอะๆนะครับ อยากได้เหรียญเยอะๆ เพราะว่า คะแนนต่อทองนะครับ มันน้อยครับ เรายิงต่อทองเป็นแกนกลางนะครับ ส่วนข้างๆก็จะเป็นผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อจะได้แต้มเยอะนะครับ ก็แนะนำว่า ให้ยิงนะครับ เธอละรอบนะครับ ถ้าขยันเล่นนะ ก็เข้าไปครับ ก็ไปหาตำแหน่งนะครับ เดินไปแล้วก็กด เจ้าตาข่ายนะครับ ถ้าเราไม่กดตาข่ายนะครับ ยิงไปมันก็ไม่มีผลนะครับ ต้องกดตาข่ายนะครับ กดตาข่ายแล้วก็ยิงครับ ข้อควรระวังครับ ระวังติด อ่า ตัวต่ำๆนะครับ แล้วก็บอลแมลงนะครับ ไว้จับบอส ส่วนผลไม้แมลงนะครับ อ่า บอลแมลงไว้จับบอสด้วงนะครับ ส่วนผลไม้แมลงนะครับ ไว้เรียกบอสด้วงนะครับ ก็กดแล้วจะ เจอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนภารกิจแมลงนะครับ ก็สำหรับคนที่มีคู่นะครับ ตอนนี้ผมไม่มีคู่มันก็จะไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวผมไปหาคู่ก่อน ก็แนะนำว่าให้หาคู่นะครับ แล้วก็จับกันครับ ข้อดีก็คือเราจะได้ตาข่ายมาใช้เพิ่มอีกนิดนึงครับ แล้วก็ได้เพชร อีกหนึ่งร้อยเพชรนะครับ ก็คุ้มนะครับสำหรับ ภารกิจคู่นะครับ ภารกิจคู่รัก ส่วนร้านค้านะครับ รอบนี้ก็เป็นชิ้นส่วนบิดนะครับ ก็ตาม ร้านค้าแรงเลยนะครับ ใครขาดก็ มาแลกกันได้นะครับ ก็ ชิ้นละ สามร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ ก็มีคิงสลามครับ นี่ อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เศษกุญแจเงินแล้วก็เศษกุญแจทองนะครับ ก็อันนี้ สำหรับผู้เล่นใหม่ ถ้าใครอยากได้ก็แลกเลยนะครับ คริสตัลครับ อันนี้ก็ใช้เยอะนะครับ หินธาตุครับ อันนี้ก็น่าสนนะครับ เพราะว่า อัพแล้วทำให้เพื่อนๆครับ ตีแรงขึ้นนะครับ ถ่าน หินเลเวลหนึ่งแล้วก็ทองครับ คือมันเป็นไอเทมสำคัญนะครับ แต่ถามว่า แนะนำให้ใช้เพชรไหม ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันใช้เพชรค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ไข่นะครับ ไข่ทองนำนานนะครับ ก็ข้างในนะครับ เป็นเซริลนะครับ เปียโกะ ซูซาคุ เกนบุ ถ้าใครขาดนะครับ ขาด สัตว์เลี้ยงตัวไหนครับ อย่างเช่นขาดอยู่ สองสาม ชิ้นนะครับ ก็ มาตามกิจกรรมครับ แล้วก็แลกไข่ได้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ถ้าได้สัตว์เลี้ยงมานะครับ ก็ตาข่ายครับ ซื้อได้ไม่จำกัดนะครับ ในส่วนของตาข่ายเพชรนะครับ ส่วนตาข่ายทิกน่าจะวันละวันละครั้งนะครับ อันดับนะครับ โอ้โห เป็นหมื่นเลยเหรอ นี่ครับ อันดับหนึ่งก็ได้ฉายานะครับ ผีเสื้อราตรีครับ นักจับแมลงครับ นักจับแมลงครับ แล้วก็ได้เพชรกับทองเนี่ยครับ นี่ ตามนี้เลยครับ ก็กิจกรรมนี้ขอพูดสั้นๆแล้วกันนะครับ พอดีแบบ วันก่อนไม่ได้นอนนะครับ ก็ขายดีจนดึกครับ มีคนติดต่อมาก็ <laughs> เล่นเกมจนยาวครับ ลากยาวมาตอนมาถึงตอนเช้าครับ ปวดหัวอยู่อีกครับเนี่ย ไม่ได้นอนเลยเมื่อวานนะ จริงๆเมื่อวานกะว่าจะไลฟ์ครับ แต่ว่าเมื่อวานไม่ได้นอนไง เลยแบบไม่ไหวอะ ก็กิจกรรมใหม่ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ตัวดิสนีย์ออกแล้วนะครับ ดิสนีย์กับแอนโทนีออกไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เล่นอยู่แค่ เอมมี่แล้ว แต่ตัวแอนโทนียังเข้าไปเล่นศิลาให้อยู่นะครับ เพราะว่า เขาเป็นผู้เล่นมือใหม่ครับ ส่วนดิสนีย์เดี๋ยวรอคุยกับเจ้าของก่อนนะครับ เพราะจริงๆผมอะ ถามว่าอยากเล่นไหมครับ ผมไม่อยากเล่นหรอกครับ ไอดีที่ขายไปแล้ว แต่ว่าที่ผมเล่นให้อ่ะหนึ่ง คุณไม่ว่างศิลาใช่ไหมครับ ผมได้ลงให้ ผมเสียดายครับ เวลาศิลาครับ เพราะว่าหนึ่งศิลาถามว่าสำคัญไหม มันก็สำคัญครับ หนึ่ง เราแลกถ่าน แลกทอง แล้วก็แลกสลามนะครับ หรือจะแลกเป็นเศษสัตว์เลี้ยง อย่างเช่นตัวพูดพฤกษานะครับ ถ้าคุณไม่ลงครับ คุณก็ไม่มีครับ ก็ถาม ถามว่าสำคัญมากไหมครับ ก็ไม่ได้สำคัญมากครับ แต่มันก็ สมมุติเราขาด คิดดูครับ เราขาดวันละ สี่พันแปดร้อย แต้มอะครับ สองวันก็เป็นหมื่นแล้วอะ เกือบหมื่นอะ ก็คิดดูครับว่า ขาดเป็นเดือนอะ มันเยอะนะครับ ถ้าขาดวันสองวันมันไม่เป็นไรครับ แต่ผมช่วยเล่นง่ายครับ เพราะว่า <coughs> ผม ผมไม่อยากให้ดีแบบเหมือน ไอ ดี ตัวนี้ครับ <coughs> ของโคน เอ้ย ของเบสอ่ะ เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนี่ครับ คืออ่า ไอ ดี ตัวนี้ครับ ช้อยครับ เห็นไหมครับ สามแสนสี่เองครับ จริงๆอ่ะ แล้วมาดูฝูงครับ ฝูงสิบแปดนะครับ สามแสน รู้สึกว่าจะ สามแสนหกมั้ง สามแสนหก สามแสนเจ็ดมั้ง รู้ไหมทำไมครับ เติม ไอ วี สิบเอ็ด จริงๆมันพลัง สี่แสนกว่าครับ ตัวนี้ถ้าเล่นตั้งแต่แรกอ่ะ เล่นต่อตอนที่ขายอ่ะ คนซื้อต่อไปอ่ะ เขาเอาไปแบกดันครับ ทีนี้เขาน่าจะไม่ได้ลงของตัวเองครับ คือดันระดับไหนก็ลงระดับนั้นเลยครับ ดังนั้นแล้วตัวละครมันจึงเสียครับ ราคาเลยมันตกนะครับ แต่ถ้าเล่นต่อขายได้ เจ็ดแปดพัน นะครับ ถ้าเล่นแบบเหมือนผมเล่นปกติอ่ะ คือเล่นเก็บของปกติอ่ะ แล้วอัปเกรดอ่ะ โอ้โห ราคาแรงอยู่นะ ตอนนี้ราคาไม่แรงนะ เพราะว่าอย่างว่าครับ สามแสนสี่ สาย วี สามแสนแปด สามแสนเก้า สี่แสนก็มีนะครับ จริงๆตัวนี้น่าจะ สี่แสนกว่าๆนะครับ ไม่โกหกเลยอะ ถ้าว่าได้เล่นต่อตอนนั้นนะ คือคน คนซื้อแล้วเอาไปเล่นต่อกัน คือผมไม่อยากให้ ไอ ดี มันเสียครับ เพราะว่า ไอ ดี มันถาม ถามว่ามันโหดไหม มันก็โหดพอตัวนะครับ ก็เอาไปเล่นไปเดี๋ยวกลัวเสียนะครับ ก็อะไรหลายอย่างเดี๋ยวผมสอนเล่นครับ ผมเทรนให้เองครับ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าผมรัก ไอ ดี เกมแบบนี้ครับ เพราะว่าไม่อยากให้เสียครับ ก็อย่างแอนโทนีครับ ผมเทรนกับมือเลยครับ เขาถามอะไรผมก็พยายามสอนทุกอย่างครับ ก็คุยกันครับ ผมบริการหลังการขายดีนะครับ ไอ ดี แบบนี้ ไอ ดี แพงๆครับ ถ้าเล่นไม่เป็นผมสอนได้ครับ ผมทักมาผมมาคุยกับผมอะ คุยสดๆอะ คุยเสียงอะ คออะ ผมสอนให้ได้ครับ ก็อยากรู้อะไรเนี่ย ผม ผมพาไปเล่นให้ดูครับ แล้วก็ทำให้ดูครับว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้ เล่นแบบนี้ ก็ถ้าเขาไม่ให้ผมเล่นผมก็ไม่เล่นนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ ไอ ดี ผมอะ ผมก็แค่เสียดายเฉยๆนะครับ กลัวว่าเดี๋ยว ไอ ดี มันจะเละอีกครับ ตอนนี้ ไอ ดี เละแล้วเนี่ย ตามใครไม่ทันนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมครับ เล่นได้ครับ เอามาเล่นได้ครับ แค่มันเละครับ เอามาสู้โซนหนึ่งไม่ได้เลยครับ ผมบอกเลย ดูสิ เห็นไหม สามแสนหก อันนี้อ่อน พวกอ่อน วี ศูนย์ มีไหม มีนะครับ เพื่อนมีนะ วี ศูนย์ นะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ ก็ดูครับ เดี๋ยวให้ดูคนนี้ครับ นี่ เห็นไหม สี่แสนสอง กันหมดแล้วอ่ะ นี่ สี่แสนหนึ่ง อ่ะ เห็นไหมสี่แสนกว่าหมดแล้วอ่ะตัวนั้นสามแสนหก สามแสนเจ็ดมันต่างกันเยอะเลยนะครับสามแสนกับสี่แสนนะ โอ้โหยิ่งของหลังๆอ่ะยิ่งอัพอ่ะยิ่งพลังขึ้นน้อยนะครับไม่ใช่ว่าขึ้นเยอะนะครับ ก็คลิปนี้มีประมาณเท่านี้ครับกับกิจกรรมครับ